อยู่ท่งอยู่ท่า อยู่นาอยู่สวน อุ่นข้าวแบบคนมักง่าย แต่ว่าได้ผลดี นี่ ตั้งไฟขึ้นข้างหม้อ ใช้ฟืนเฮาธรรมดาล่ะ เพราะอยู่ท่งมันบ่มีแก๊สหยังนำเพิ่น ก็เอาก่องข้าวเปิดฝาออกจั่งซี้ ก่องข้าวนี่ เปิดฝาออกเลย เสร็จแล้วก็เอามาใส่หวดเด้นี่ หวด บ่ต้องมีหยังไง อันนี้หุ้มลงไปเลยนี่ หุ้มปั๊บ หุ้มไปจั่งซี้เลย ฝามันก็ใส่ไปจั่งซี้ล่ะ ก็ฝามาปิดหวดไว้บัดนี้ ฝาหม้อโล ฝามาปิดหวดไว้ ตึ๊บ ไปหาอาบน้ำเสย บัดกลับมาก็จะมาเบิ่งการส่าย เอา ตอนนี้ก็อาบน้ำมาแล้วนะครับ ก็มาเปิดเบิ่งที่เฮานึ่งข้าวแบบมักง่ายไว้ ปรากฏว่าขึ้นแล้ว น่าจะสุกแล้ว เบิ่งวิธีการส่ายนะครับบัดนี้ นี่ก็เฮาเปิดออกขา มันสิอยู่จั่งซี้นะครับ ขามันสิ นี่ขากองข้าว การบ่ต้องส่ายยาก เอาหวดมาเลยครับ ยกหวดมา บ่ต้องมีบุ่มมีหยังยาก หวดตัวนี้ เอาได้หวดแล้วก็คว่ำหวดลงไปเลยนะครับ คว่ำจั่งซี้นะครับ คว่ำปุ๊บ นี่คว่ำหวดจั่งซี้เลย เอาหวดออกบัดนี้ <laughs> ก็สิตั้งจั่งซี้ เพราะว่าเฮาเอาหม้อมันงุบลง บัดนี้ก็ซ้อนก็มาส่ายนะครับ ส่าย เฮ้ย บ่ต้องไปมีบุ่มมีหยังยาก ฮ้อนดีครับ เป็นการสุก ประหยัดสำหรับคนขี้เกียจ แต่ว่าหั่นก็คุณภาพดี